สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับโปรเจกต์นะครับ โดยศิลปินที่ผมได้เลือกก็คือ รัฐเปลี่ยนสุขนะครับ โดยรัฐเปลี่ยนสุขนะครับ นั้นเป็น Product Design และยังได้รับรางวัล Design Award ในสาขา Product Design ด้วยครับ โดยปัจจุบันคุณรัฐเปลี่ยนสุข ได้เปิดเป็นบริษัทของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่า สัมผัส ผมขอย้อนกลับไปตอนที่คุณรัฐยังเรียนปริญญาตรีอยู่นะครับ ซึ่งสมัยเรียนปริญญาตรีนั้นเขาได้เรียนในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตร ในตอนนั้นเองเขาได้มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับชุมชนอยู่บ่อยครั้ง จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาได้ใกล้ชิดกับชุมชนในเวลาต่อมา ต่อมาเขามีความสนใจในด้าน Product จึงเลือกเลือกเรียนต่อที่ฝรั่งเศส ตอนเรียนที่ฝรั่งเศสนั้นเขาได้มีโอกาสได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่อง Ornament and Craft ของ Adolf Loos ซึ่งเป็นหนังสือที่เปลี่ยนโลกและฆ่าโลกในเวลาเดียวกัน จากเดิมช่างหัตถกรรมช่างทำงานแกะสลักหิน แกะสลักไม้เคยมีบทบาทในงานสถาปัตยกรรมในสมัยก่อน แต่ Adolf Loos กลับบอกว่าคุณนำคนพวกนี้มาทำงานเป็นทาสอาคารไม่ควรทำสถาปัตยกรรมแบบนั้นนะ อาคารควรใช้วัสดุที่เป็นอุตสาหกรรม พอแนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนกลายเป็นว่าคนที่ทำงานหัตถกรรมหรือชุมชนที่ทำงานคราฟต์ตายหมด พอลงจากเวทีก็มีคนเยอรมันคนหนึ่งเดินมาขอบคุณ แล้วบอกว่าแต่ก่อนตระกูลของเขาเคยเป็นช่างแกะสลักหินในโบสถ์ แต่ตอนนี้ไม่มีงานแกะสลักหินแล้ว จากที่บอกว่าช่างเหล่านี้เป็นทาสในงานสถาปัตยกรรม แต่กลายเป็นว่าพอเราพัฒนาอุตสาหกรรม คนที่อยู่ในชุมชนกลับต้องไปทำงานที่โรงงานแทน กลายเป็นทาสรูปแบบใหม่อยู่ดี เกิดปัญหาการย้ายถิ่นฐาน คนไปอยู่รวมกันในสภาพที่แย่จนเกิดเป็นปัญหาอาชญากรรม เพราะฉะนั้นจะได้เห็นว่าโซนอุตสาหกรรมมักเกิดอาชญากรรมเยอะกว่าโซนหัตถกรรมที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายกว่า ไหนๆเราเป็นสถาปนิกและนักออกแบบผลิตภัณฑ์ จึงคิดว่าจะทำอย่างไรให้เราทำงานกับชุมชนได้ และจะรวบรวบรวมศาสตร์ทุกแขนงที่กำลังจะหายไปนั้นได้อย่างไร พอหลังเรียนจบจากฝรั่งเศสนั้น เขาก็กลับมาทำงานที่บริษัทเฟอร์นิเจอร์ ชื่อว่าปาโต้ พอทำงานไปได้สักพักเขารู้สึกว่างานที่เขาทำนั้นมันไม่มีชีวิต จึงลาออกมาเปิดบริษัทของตัวเองชื่อว่าสัมผัส โดยเขาให้เหตุผลในการตั้งชื่อสัมผัสว่า เพราะว่าการสัมผัสนั้นทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบก็จะไม่ก่อให้เกิดความรู้สึกใด ทุกสิ่งมีความไม่สมบูรณ์แบบอยู่ในนั้นเสมอ สไตล์การออกแบบนั้นมีหลักๆสามแนวคิด หนึ่ง งานคราฟต์บวกงานอุตสาหกรรม สอง การนำประวัติศาสตร์มาเล่าเรื่อง สาม การเพิ่มเวลาให้กับโปรดักต์ อีกทั้งบริษัทสัมผัสนั้นยังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนในชุมชนและคนที่สนใจงานคราฟต์ มาเข้าสู่ตัวโครงการกันนะครับ โดยงานชิ้นนี้มีโปรแกรมคือ Community Craft คือที่สำหรับผู้ชื่นชอบงานคราฟต์มาพบปะพูดคุยเจอกันโดยแลกเปลี่ยนหรือเรียนรู้สิ่งต่างๆจากคนที่ชื่นชอบเหมือนกัน อาจทำให้เราได้เห็นมุมมองจากที่เราไม่เคยเห็น จากการพูดคุยกัน โดย user นั้นจะเป็นคนที่ชื่นชอบในงานคราฟต์และสนใจ อาจมีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ และคนแก่ ไซต์งานตั้งอยู่ที่ย่านวัวลาย ซึ่งอยู่ติดกับถนนคนเดิน ซึ่งย่านนี้เป็นย่านวัฒนธรรมและแหล่งหัตถกรรม เพราะเหตุนี้เลยเลือกตรงนี้เป็นไซต์ โดยด้านหน้าไซต์งานจะมีถนนคนเดินในช่วงศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ทำให้มีผู้คนต่างเข้ามาหลากหลายทั้งต่างประเทศและคนไทย โดยคอนเซปต์ที่ใช้ในงาน คือการสัมผัส ประสบการณ์ การรับรู้ของผู้ใช้ให้เกิดมุมมองที่ต่างออกไป โดยคำว่าสัมผัสนั้นเป็นหนึ่งในห้าของประสาทสัมผัสและการสัมผัสนั้นมีความหมายว่าการแตะเนื้อต้องตัวกัน การสัมผัสนั้นทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าสิ่งของนั้นมีลักษณะเป็นยังไง แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่คนเรารับรู้ผ่านทางประสาทสัมผัสมากกว่าการสัมผัส อาจทำให้คนคนนั้นเกิดการรับรู้ที่ต่างออกไป เช่น คนเดินตอนกลางคืน ตาของเขาเห็นสีดำ ในตอนนั้นผิวหนังของเขารู้สึกถึงอากาศหนาว ทันใดนั้นหูของเขาได้ยินเสียงของหมาหอน ในตอนนี้เขารับรู้สามอย่างพร้อมกัน เลยทำให้มุมมองภาพในหัวนั้นคิดไปเองว่าสถานการณ์แบบนี้ต้องมีผี หรือบางคนอาจคิดต่างออกไป จึงอยากนำเสนอการรับรู้ที่มากมาใช้ในงาน โดยตัวโปรแกรมนั้นเป็น Community Craft จึงมีการแบ่งสัดส่วนของห้องเวิร์กช็อปและห้อง Free Space ไว้สำหรับพูดคุยนั้นมากสุด เพราะอยากให้เกิดการพูดคุยในตอนทำงาน ก็เลยย้อนกลับไปในสมัยก่อน ว่าเขาทำงานกันที่ไหน อย่างไร สภาพเป็นไง ก็เลยนำสภาวะตรงนั้นมาใช้ คนสมัยก่อนนั้นทำงานกันใต้ถุน นั่งแคร่กันง่ายๆสบายๆ ลมผ่าน ไม่มีกระจกกั้น รายล้อมไปด้วยต้นไม้ ก็เลยนำสภาวะตรงนั้นมาใช้กับการรับรู้ด้วยตาที่มองเห็นแสงอาทิตย์ รับรู้ผ่านผิวหนังที่ลมมาโดนผิว รับรู้ผ่านมือที่กำลังทำงาน ผมคิดว่าอยากให้คนที่มาใช้ที่นี่เกิดสภาวะที่มีความ productive และเกิดการปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยน จึงนำสภาวะนั้นมาออกแบบพื้นที่เวิร์กช็อปนี้ โดยผมเริ่มจากการนำพื้นที่ใต้ถุนบวกกับเติ๋น ชาน โดยตัวเติ๋นนั้นมีความสามารถที่มีการแบ่งสเปซขอบเขตระหว่างความเป็นส่วนตัวและความเป็นสาธารณะ แล้วนั้นยังสามารถให้คนมานั่งจับเข่าคุยกัน เลยเกิดเป็นดังรูป โดยตัวกะตัวงานนั้นเกิดจากการขึ้นจากกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปทรงเรียบง่ายและเว้นพื้นที่ด้านข้างเป็นเป็นสวน เนื่องจากไซต์ของเรานั้นได้ติดกฎหมายให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นพื้นที่สีเขียว จึงทำให้ด้านข้างนั้นกลายเป็นสวน เนื่องจากอาคารมีขนาดทึบตัน จึงแก้ปัญหาทำให้อาคารดูโปร่งขึ้น โดยการทำให้อาคารนั้นมีช่องว่าง ทำให้คนเราสามารถมองเข้าไปในอาคารได้ง่ายขึ้น และลมอากาศสามารถถ่ายเทได้ง่ายขึ้น ในรูปต่อมา ผมได้นำชานที่ในสมัยก่อนในบ้านล้านนานั้นชานเป็นตัวเชื่อมระหว่างฟังก์ชันต่างๆเข้าด้วยกัน จึงนำชานมาเชื่อมให้ทุกห้องนั้นสามารถเดินดูได้รอบและเชื่อมพื้นที่ต่างๆเข้าด้วยกัน ต่อมาได้นำฟังก์ชันทั้งหมดนำมาใส่ในแต่ละพื้นที่และปิดลงด้วยหลังคาที่มีการเล่นกันของจั่ว โดยการแบ่งฟังก์ชันนั้นแบ่งโดยข้างหน้านั้นอยู่ติดกับถนน จึงใช้ข้างหน้านั้นเป็นส่วนของคาเฟ่ไว้ให้สำหรับคนมาพูดคุยหรือกินอาหารกินกาแฟกัน และยังมีร้านขายของ และมีส่วนของต้อนรับสำหรับคนที่จะขึ้นไปชม อาร์ตสเปซด้านบน ในส่วนต่อมานั้น โดยจะแบ่งเป็นสัดส่วนมากที่สุดก็คือห้องเวิร์กช็อป คือพื้นที่เวิร์กช็อปนั้นจะเป็นพื้นที่สำหรับแลกเปลี่ยนความคิดกันระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า พื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ที่มีอัตราส่วนมากที่สุด ต่อมาด้านตรงข้ามนั้นเป็นพื้นที่ Art Space และด้านหลังจะมีห้องสตูดิโอและห้องนอน โดยตัวโครงสร้างนั้นเป็นการนำงานคราฟต์บวกงานอุตสาหกรรม คือการใช้วัสดุเหล็กกับไม้และใช้วิธีเชื่อมกันโดยใช้จอยและการยึดด้วยน็อตเหล็กโบลต์ โดยโครงสร้างจะใช้เป็นโครงข้อแข็งที่มีการใช้มาตั้งแต่อดีต โดยฟังก์ชันในตัวงานนั้นจะมีห้องทั้งหมดสามห้อง เป็นห้องปิดที่เหลือเป็นห้องเปิดโล่ง โดยด้านหน้าเป็นคาเฟ่ไว้ให้สำหรับคนที่มาใช้ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกัน ส่วนด้านบนตรงข้ามกับห้องเวิร์กช็อปจะเป็นส่วนของ Art Space ส่วนของ Art Space นี้ผมอยากให้คนที่มาใช้ได้เกิดการชอบ หรืออยากใช้งานคราฟต์ โดยตั้งคำถามว่าจะทำยังไง คือการทำให้คนเห็นถึงความสำคัญหรือสิ่งนั้นมันสูญหายไป ก็เลยอยากนำสภาวะการสูญเสียมาเล่าผ่านห้องนี้ โดยห้องนี้จะเป็นห้องที่มืดและมีทางเดินกั้น และตัวงานมีผ้าม่านปิดกั้นไว้ เวลาคนมาถึงห้องนี้ ตาจะรู้สึกถึงแสงอันน้อยนิดและทางเดินที่สับสนไม่รู้จะไปทางไหน พอเดินมาถึงตรงที่วางงานก็จะเป็นผ้าม่าน และมีแสงส่องลงมา เป็นตัวดึงดูดให้เราเข้าไป จึงทำให้ผู้มาใช้งานถูกดึงดูดด้วยแสงเหล่านั้น เมื่อมาถึงตรงที่จัดแสดงงานนั้นจะมีผ้าม่านปิดไว้ โดยแต่ละอันนั้นจะมีความหนาบางที่ต่างออกไป เพื่อเล่นกับการมองเห็นของคนและทำให้ผู้ใช้เกิดความสนใจว่าสิ่งของข้างในมันคืออะไรจากแสงที่ส่องลงมาจากด้านบนในสภาวะที่มืด โดยของชิ้นไหนที่มีการผลิตน้อยในปัจจุบัน ผ้าม่านก็จะหนาทำให้เราเกิดความรู้สึกที่อยากจะดูว่าข้างในนั้นมีอะไร พอมือสัมผัสผ้าม่านนั้น ก็จะสัมผัสถึงความหนาของผ้าม่าน และอยากให้คนฉุกคิด ให้ตระหนักว่างานคราฟต์นั้นได้เหนือน้อยลงและคนได้เกิดภาพที่มีต่องานคราฟต์นั้นใหม่ โดยลักษณะการวางงานนั้น ตัวงานจะหันหน้าออกสู่ถนน ทำให้ผู้คนสามารถมองเข้ามาได้ง่ายดายด้วยสายตา เพราะตัวอาคารนั้นมีความโปร่ง และตัวอาคารนั้นถูกเชื่อมด้วยแรมป์ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสอง ทำให้เวลาขนชิ้นงานนั้นสามารถขนขึ้นมาได้ง่าย นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เลือกแรมป์ การเข้าตัวงานนั้นสามารถเข้าโดยทางจอดรถทางด้านหลัง หรือเดินเข้าทางด้านหน้า แล้วก็จะเจอกับรีเซพชันหรือถ้ามาจากด้านหลัง ก็จะเจอกับสวนที่นำทางให้เรามาเข้าตรงด้านข้าง และเจอกับรีเซพชันหรือส่วนด้านหน้าที่เป็นคาเฟ่ พอเดินเข้ามาก็จะเจอกับพื้นที่ที่เป็นเวิร์กช็อป พื้นที่ที่เป็นเวิร์กช็อปนั้น ในสมัยก่อน จะทำงานกันแบบเรียบง่ายไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์ พื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นทั้งพื้นที่ทำงานและพื้นที่วางของไปในตัว พื้นที่จากชั้นหนึ่งสู่ชั้นสองของพื้นที่เวิร์กช็อปนั้นถูกเชื่อมด้วยแรมป์ทางเดิน และข้างใต้ยังสามารถเป็นที่เล่นของเด็กได้ ทำให้เด็กมาเล่นกัน ส่วนพื้นที่ด้านล่างยังมีพื้นที่ที่สามารถจัดพื้นที่เวิร์กช็อปที่ต้องการลานโล่งหรือคนที่ต้องใช้ลานโล่งได้ในพื้นที่ด้านล่าง พอขึ้นมาด้านบนนั้น พื้นที่ที่มองออกไปเห็นด้านนอกทำให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างคนด้านล่างกับคนด้านบน และอีกทั้งยังทำให้งานไม่ดูทึบตันเกินไป โดยชั้นสองนั้นถูกเชื่อมด้วยชานจะสามารถทำให้เราเดินชมได้รอบและเห็นการทำงานของคนหรือวิถีของคนด้านล่างกับด้านบนเชื่อมต่อกัน เกิดการปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ผมก็เลยอยากให้สถานที่แห่งนี้เป็นตัวเชื่อมระหว่างคนที่ชื่นชอบงานคราฟต์และคนที่อาจเดินผ่านมาให้เข้ามาสนใจในตัวงานและเกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และให้คนได้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดกันทำให้งานคราฟต์นั้นยังคงอยู่ในสังคมต่อไป